ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
แหมมีสายสดเข้ามาต้อนรับท่านนายกเลย
ใช่จากคุณเบญจมาศขอเริ่มต้นคำถามเลยนะคะบอกว่าอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดค่ะสวัสดีค่ะคุณเบญจมาศค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ จะรบกวนเรียนถามท่านอาจารย์นะคะ
ครับ
ว่าเมื่อวันที่ 16 มิถุนายนนะคะ ลูกชายโดนจับเรื่องยาเสพติดนะคะ
ค่ะ
ข้อหาครอบไว้เพื่อจำหน่ายอะค่ะ
ครับ
แล้วตำรวจพาไปฝากขังที่เรือนจำพอครบ2 เดือนนะคะ ฝากได้5 ฝาก ทางเรือนจำบอกว่าพ้นโทษ แล้วเขาก็เรียกตำรวจให้ไปรับตัวที่หน้าเรือนจำพอไปถึงที่สน.แล้วเขาปล่อยตัวนะคะ อาจารย์คะ แล้วเขาปล่อยตัวกลับบ้านแล้วก็บอกให้ว่าวันที่
ครับ
23 ให้ไปหาที่สน.เขาปล่อยเมื่อวันที่ 17อะนะคะ
ครับ
ให้ไปหาวันที่ 23 ให้ไปหาที่สน.เพื่อเขาจะไปพาไปหาอัยการนะคะ คือหนูสงสัยว่าทำไมเขาถึงปล่อยตัวออกมาทั้งที่ยังไม่ได้ฟ้อง
ครับ
แล้วทำไมเขาไม่ฝากขังต่ออะค่ะ
อืม
ครับ
แล้วเขาจะเอาสำนวนเดิมมาฟ้องได้หรือเปล่าคะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
คุณเบญจมาศครับ ได้ยินเสียงผมไหมครับ
ค่ะ
ได้ยินเสียงอาจารย์ไหมครับคุณเบญจมาศฮะ
ได้ยินค่ะ
โอเคครับ
คุณเบญจมาศครับอันนี้ทางสามีคุณเบญจมาศได้โทรมาคุยกับผมไปแล้วนะครับนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยที่เราผมก็ได้กับคุณเบญจมาศไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ชี้แจงให้เลยนะครับว่าเรื่องทั้งหมดที่คุณเบญจมาศได้ปรึกษามาเนี่ย มันจะไปสู่แนวโน้มที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับ
ค่ะ
ว่าลูกคุณเบญจมาศเนี่ยน้องเนี่ยก็จะ ไม่ อาจจะไม่ต้องรับโทษเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ากำหนดฝากขังของตำรวจเนี่ยมันครบแล้วนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เมื่อครบกำหนดฝากขังแล้วไม่สามารถจะส่งฟ้องได้ นะครับก็เป็นเรื่องที่ราชทัณฑ์เนี่ยจะปล่อยตัวลูกคุณเบญจมาศออกมาตามที่ผม
ค่ะ ค่ะ
อืม
เคยให้ ข้อเท็จจริงไว้แล้วนะครับแต่ณเวลานี้เนี่ยเรามาศึกษาเพิ่มเติมตอนที่ผมอยู่กับท่านรองเชิดชอเนี่ยฮะได้ปรึกษากันในเรื่องคุณเบญจมาศเนี่ยมาประมาณ2
ค่ะ
ชั่วโมงแล้วฮะแล้วมีทนายทีมบอกว่ากรณีอย่างนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ว่าเมื่อราชทัณฑ์ปล่อยแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าเราหลุดออกจากการควบคุมตัวจากพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปไหนต่อจนกว่าตำรวจพนักงานสอบสวนคนนั้นจะมีหมายมาเรียกเราในลักษณะใดเราค่อยมาดูอีกทีนึงเป็นเรื่องๆก็เป็นเรื่องที่ดีที่ตอนนี้คุณพ่อเนี่ยได้เข้ามาดูแลทางลูกชายคนนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่ผ่านทางสภ.91มานะครับแล้วก็เรื่องต่างๆอย่างที่เราเรียนกันไปแล้วว่าถ้ามีอะไรก็ทางผมเองจะเป็นคนดูแลในเรื่องคดีนี้ให้คุณเบญจมาศเองอย่างที่เราได้ตกลงกันไว้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ ค่ะท่านอาจารย์
ตอนนี้อุ่นใจขึ้นไหมฮะคุณเบญจมาศ
อุ่นใจค่ะ คือแล้วอย่างนี้เขาจะออกหมายจับได้ไหมคะ
อืม ครับ
ครับผมไม่มีทางครับเพราะว่าเนื่องจากว่าต้องอย่างใดถ้าจะดำเนินการจะต้องมีหมายเรียกมายังทาง ลูกชายคุณเบญจมาศก่อนนะครับ
นะครับ
สูงเลยนะคะค่อย
ขอบพระคุณเช่นกันครับ
ค่ะ
สบายใจขึ้นนะคะ
ยินดีด้วยครับสวัสดีครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณอาจารย์ด้วยนะคะ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณพิธีกรด้วยนะคะ
ยินดีครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อีกท่านหนึ่งก็ยังไม่สบายใจนะฮะ
สวัสดีค่ะ คุณมงคล
โอ้
บอกว่าอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องค่าเสียเวลาเอ๊ะเกี่ยวข้องกับอะไรนะคะสวัสดีค่ะคุณมงคลค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับอาจารย์จะพอดีผมเป็นรถแท็กซี่ครับอาจารย์ และคราวนี้รถผมโดนชนนะครับแล้วทางประกันน่ะเขาบอกว่าต้องซ่อมรถประมาณ3
ครับ
อาทิตย์นะอาจารย์ คือผมอยากจะสอบถามว่าผมสามารถเรียกร้องค่าชดเชย
ครับ
ผมต้อง
ที่ต้องเสียเวลาไม่ได้ขับรถแท็กซี่ทำมาหากินใช่ไหมครับ
ใช่ครับรถผมต้องส่งด้วยอะครับผม
ครับเดี๋ยวท่านอาจารย์เชยชอตอบนะครับเชิญนะครับ
ครับ
คุณมงคลครับ คำตอบนี้เหมือนเดิมนะครับอย่างนี้ครับคุณมงคล
ครับ
ไปคุยกับเขาครับ คุณมงคลไปคุยกับผู้ที่ทำให้เราได้รับผู้ที่ถูกละเมิดผู้ที่ละเมิดเรานะครับ
ครับ
เราเนี่ยถูกละเมิดทีนี้คุณมงคลเนี่ยกรุณาไปคุยกับเขานะครับว่า หนึ่งเรื่องค่าซ่อมเนี่ยเราจ่ายอยู่แล้วสองเรื่องการขาดไร้ประโยชน์นี่นะครับจากรถคันนี้ นะครับคุณมงคลก็ไปคุยกับเขาครับว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยทำให้เราขาดรายได้
ครับผม
นะครับจะช่วยเหลือเราได้อย่างไร ไปคุยกันอย่างนี้นะครับผมคิดว่าดีกว่าเราจะต้องไปดำเนินคดีเขาครับ เพราะคิดแล้วเนี่ยมันก็ไม่คุ้มกัน
อ๋อ
นะครับคุณมงคลขอให้คุณมงคลไปคุยกับเขานะครับ
ครับผม
นะครับ
แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งครับอาจารย์อย่างรถเราเนี่ยไม่เคยโดนชนเลยนะครับอาจารย์แล้วถ้าสมมติว่าประกันเขา อย่างเราใส่อะไหล่เทียมให้เราเนี่ยแต่รถของเราเป็นอะไหล่แท้เงี้ยเราสามารถเรียกร้องจากประกันได้ไหมครับ
เรื่องอะไรเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ว่าเราประกันเขาเนี่ยนะฮะ เราก็ต้องไปดูแลของเรานะครับผมคิดว่าหลักการนี้คือหลักการในการที่เราต้องอารุ่มอร่วยซึ่งกันและกันนะครับ
อ๋อ อ๋อครับผม
ครับ
ครับครับ
นะครับคุณมงคล
ครับครับขอบคุณครับ
ยินดีครับสวัสดีครับนะครับ
ค่ะ
มีคำถามเข้ามาจากทางคุณสุวรรณนะครับ เดี๋ยวขอคุณสุวรรณก่อนดีกว่าบอกว่าเอาเรือขนน้ำมันมาจอด ขายเนี่ยห่างฝั่งประมาณ40ไมล์ทะเลครับแต่ว่าถูกจับ ทีนี้อยากถามว่าตำรวจมีสิทธิ์จับด้วยหรือไม่ครับท่านนายกท่านรองฮะ
เชิญอาจารย์ครับเชิญครับ
คำถามมันมีอยู่อย่างนี้ครับว่า
ครับ
ทำไมเขาจึงจับเราล่ะครับคุณสุวรรณ ผมเชื่อว่าคุณสุวรรณทราบดีครับว่าเราทำในสิ่งที่กฎหมายอนุญาตหรือไม่ครับ
ครับ
ค่ะ
สิ่งที่คุณสุวรรณทำเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นการกระทำที่อาจจะไม่ชอบด้วยกฎหมายครับขออนุญาตตอบอย่าง
อ๋อ
อืม
นี้นะครับ
ครับ เดี๋ยวค่อยสักครู่นะฮะทีมงานกำลังจะเพิ่มเติม อะไรเข้ามาบางอย่างนะครับเห็นบอกว่าเขาเชื่อว่าเขาจอดเรือในน่านน้ำสากลใช่ไหมฮะ
คน
โอ้อย่างนั้นเลยนะฮะ ครับแล้วก็นอกเขตไทย
ครับ
แล้วครับ
ครับ ครับแล้วก็ขนน้ำมันมาเพื่ออะไรล่ะครับ
นะต้องดูวัตถุประสงค์ด้วยใช่ไหมฮะ
อืม
ครับ
นะ
คืออย่างนี้นะครับเหตุผลเนี่ยถ้าคำถามมีแค่นี้นะครับคุณวิยดาครับ
นะครับ ครับ
ค่ะ
ข้อสันนิษฐานในทางกฎหมายเนี่ยนะครับต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบุคคลกระทำการใดก็กระทำการโดยสุจริตนะครับ
อืม ครับ
หลักการกฎหมายข้อนี้เป็นหลักการที่ใช้กันเป็นสากลทั้งโลกนี้ครับ
อ่า
ดังนั้นเนี่ยการที่มี
ครับ
สิ่งใดเหตุใดเหตุหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับและมีการตรวจค้นหรือมีการถูกเข้าไปป้องกันป้องปรามหรือจับกุมก็แล้วแต่เนี่ยนะครับอันนั้นมันต้องมีหลักฐานที่ค่อนข้างแจ่มชัดหรือแจ้งชัด นะครับหรือไม่อย่างนั้นก็เป็นความผิดซึ่งหน้าซึ่งจึงจะถูกจับนะครับหลักการนี้เป็นหลักการที่ใช้ทั้งโลกครับ
ครับ อืม นะครับคือจะมาอ้างว่าแหมมันอยู่นอกเขตนอกเหนือกฎหมายอำนาจใครแต่ให้ดูนะครับว่าถ้าเราไม่ได้ทำผิดกฎหมายก็ไม่ต้องกลัวถ้าสุจริตใช่ไหมครับ
อ๋อครับครับถ้าสุจริตครับหลักการสุจริต
อันนี้สำคัญให้ดูตรงนี้นะครับ
ครับผม
มีท่านหนึ่งครับสอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องของการขับขี่เขาบอกว่าขับรถมาทางตรงใช่ไหมฮะคุณนิพัฒน์นะครับบอกว่าขับรถมาทางตรงคือจะเลี้ยวขวาเข้าหมู่บ้านนะครับแล้วปรากฏมีจักรยานยนต์คือสวนทางมาทางฝั่งตรงข้ามนะฮะแต่เขายืนยันเขาบอกว่าจักรยานยนต์นี่มาทางเอกแต่ว่าสวนทางมาฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับปรากฏว่ามาชนท้ายรถของคุณพิพัฒน์ระหว่างที่คุณพิพัฒน์กำลังเลี้ยวพอดีเลยทีนี้ชนแรงด้วยก็เลยส่งผลให้คนขับเนี่ยเสียชีวิตนะครับคนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตและประตูรถยนต์นะฮะของคุณนิพัฒน์เนี่ยก็หักและหลุดออกมาด้วยก็เลยมีคำถามครับว่าไอ้แบบนี้เนี่ยตัวเองต้องมีความผิดด้วยไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เหมือนกับ
ผม
เป็นถนนในหมู่บ้านหรือเปล่าฮะทีมงาน อย่างนั้นนะฮะ ครับ
เข้าใจว่าน่าจะเป็นถนนหลักถนนเส้นใหญ่เนี่ยแหละค่ะแต่ว่า
ก่อนจะเข้าหมู่บ้านนะ
เหมือนจะเป็นยูเทิร์นแต่ว่าไอ้ช่องว่างบริเวณเกาะกลางตัวนี้เนี่ยก็คือสามารถเลี้ยวขวาเข้าไปในหมู่บ้านได้
ครับ
อ่า
น่าจะเป็นลักษณะนั้น
ค่ะแต่จักรยานยนต์เนี่ยอย่างที่คุณนิพัฒน์บอกก็คือ
เหมือนย้อนสอนไหม
มาคน ไม่ใช่ย้อนสอนเลยนะคะก็คือมาเลนทางตรงนี่แหละแต่ว่าเขามาจากฝั่งตรงข้ามเลนฝั่งตรงข้ามอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วเหมือนกับว่าคุณนิพัฒน์เนี่ยจะเลี้ยวขวาเข้าหมู่บ้านแต่เลี้ยวยังไม่พ้นเข้าไป
ก็แสดงว่าเป็นถนนใหญ่เลยแล้วก็รอเลี้ยวขวา
ก็เลยชนท้ายเข้าไป
บริเวณยูเทิร์นที่สามารถที่จะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านได้ครับ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์มาชนเราถูกไหมครับ
ใช่ฮะแล้วชนท้าย
ค่ะ ชนท้าย
รถคุณนิพัฒน์เสียชีวิตด้วยครับ
มันชนท้ายรถเราแล้วเสียชีวิต
ฮะ
ประเด็นนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับว่าความประมาทเนี่ย นะมันเป็นประมาทเป็นเหตุให้คนได้รับ ความตาย
ครับ
ครับประมาทเป็นเหตุให้คนถึงแก่ความตาย
อืม
ตรงนี้เนี่ยก็ต้องดูอย่างนี้ครับว่า จังหวะรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเข้ามาที่ท้ายชนที่ท้ายเลยหรือว่าชนที่ข้างรถ
ครับ
นะครับอันนี้ต้องไปพิสูจน์กันก่อนนะครับคือต้องไปดูหลักฐานที่มันชัดกว่านี้
ค่ะ อืม
นะครับดูรอยเบรกดูอะไรต่ออะไรที่มันชัดกว่านี้จึงจะบอกได้
อืมครับผม
ค่ะ
นะครับแต่วันนี้เราขออนุญาตตอบกว้างๆอย่างนี้นะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะฮะรถที่ยูเทิร์นเนี่ยกับรถที่มาทางตรง
ครับ
นะครับรถที่มาทางตรงคือรถทางเอก รถทางเอกมันถูกอยู่นะครับ
อืม ค่ะ
รถทางเอกเนี่ยถูกอยู่รถเราที่เลี้ยวเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายที่ไม่ถูกต้อง
อื
นะครับ
ม
แล้วเราเนี่ยจะต้องใช้ความระมัดระวังเนี่ยจนจะพูดง่ายๆว่าต้อง ไม่มีรถเลยเราถึงจะเลี้ยวได้ หรือถึงแม้ว่าไม่มีรถเลยแต่ถ้ามีสัญญาณไฟเนี่ยเราก็ต้องรอให้สัญญาณไฟมันเขียวที่ก่อนเราถึงจะเลี้ยวได้
อืมนะครับ
ค่ะ
ยิ่งกรณีในทางยูเทิร์นเนี่ยนะครับยิ่งต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้นกว่าปกติครับ
คือต้องดูทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังทั้งหลายให้ดี
ครับ ครับ
อืม
นะครับให้รอบคอบก่อน
ครับ
แต่ทีนี้ถ้ามีสัญญาณไฟแล้วปรากฏว่าได้ไฟเขียวคุณนิพัฒน์เลี้ยวสมมตินะครับผมสมมุติเหตุการณ์ถ้าเลี้ยวไปแล้วมีจักรยานยนต์วิ่งมาคือแน่นอนฝั่งของจักรยานยนต์ก็ต้องได้ไฟแดงอยู่อันนี้เนี่ยชัดเจนว่าฝ่ายจักรยานยนต์ผิดนะครับ
แน่นอน ใช่ครับ
อืม
นะครับก็ต้องดูให้ดีแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยนี่ถือว่าเป็นกรณีที่สำคัญและเกิดขึ้นบ่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ครับ
อีกท่านหนึ่ง
ไปสายสดกันต่อนะคะคุณวราวุธค่ะอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานต่างด้าวนะคะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะคุณวราวุธค่ะ
ครับผม
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับคืออย่างนี้ครับจะฝากถามอาจารย์แทนแฟนเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคลบริษัทหนึ่งนะครับ
ครับ
ค่ะ
คราวนี้ว่าบริษัทเนี้ยเขาต้องการแรงงานทางเจ้าของเนี่ย ก็บอกว่าเอาแรงงานอะไรก็ได้ก็เลยมีแรงงานชาวต่างด้าวเข้ามานะครับแล้วเจ้าของเขารับไว้แล้วแฟนก็คือไม่รับก็ไม่ได้เพราะว่าเจ้าของเนี่ย เขาต้องการแรงงาน
อืม
อันนี้แฟนก็เลยเป็นกังวลว่าจะมีความผิดไหมเพราะว่าตัวเองเป็นถึงผู้จัดการนะครับ
อืม
อ๋ออย่างนี้ครับ
อืม
ขออนุญาตท่านนายกนะครับเกี่ยวกับนิดเดียวครับคือนี้ การที่ใช้บริการของแรงงานต่างด้าวเอาอย่างนี้ครับ หนึ่งเนี่ยเราไปที่กรมแรงงานเลยครับ ไปเช็คดูให้ดีเลยครับก็จะมีขั้นตอนไว้ว่าเราเนี่ยรับได้แรงงานต่างด้าวนะครับแต่มันจะมีระเบียบมีกฎเกณฑ์ไว้เลยครับว่ารับได้อย่างไร นะครับมีหนึ่งเราจะมีสิทธิ์รับได้หรือไม่สองในกิจการของเราเนี่ยถ้ารับได้จะรับได้ด้วยวิธีใด นะครับและมีรายละเอียดบอกไว้เลยครับว่าเราจะต้องทำอย่างไร ถ้าในกรณีเช่นนี้เนี่ยนะครับบริษัทของ ปัญญาท่านหรือน้องท่านไปรับเข้านี่นะฮะก็ต้องให้เขาเช็คกับทางตัวบริษัท นะครับให้เป็นเรื่องเป็นราวว่าการทำการในนามบริษัทนะครับ
คืออย่างนี้ครับอาจารย์เขารู้อยู่ครับ ว่าคือคนที่นำมาเนี่ยตอนแรกเป็นลูกจ้างที่มีแรงงานที่ถูกต้องนะครับ มีใบแรงงานถูกต้องแต่นำญาติมาแต่ญาติเนี่ย เป็นแรงงานที่ไม่ถูกต้องแต่เจ้าของบริษัทเนี่ยต้องการจะรับเอาไว้คือแอบเอาเข้ามาทำงาน บางคนนี่ยังพูดภาษาไทยไม่ได้เลยนะครับ
คือพูดภาษาไทยได้ไหมครับ
เพราะงั้นอาจารย์ก็เลยเป็นกังวลว่าเอ๊ะจะมีความผิดร่วมกับเจ้าของ ทางบริษัทหรือเปล่าเพราะว่าตัวเองเป็นคนเซ็นเอกสารเป็นคนรับเข้ามาแต่คำสั่งเนี่ยเป็นคำสั่งของเจ้าของบริษัทไงอาจารย์
อืมครับ
มันจะเป็นแบบนี้ว่า
เดี๋ยวฟังรายละเอียดจากท่านรองนะครับเชิญท่านรองครับ
ครับ
คุณวราวุฒิครับคุณวราวุฒิ
ครับผม
ใช้หลักสันนิษฐานเนี่ยครับ จากหลักธรรมชาติหนึ่งคุณวราวุฒิทราบอยู่แล้วว่าแรงงานที่พามาด้วยเนี่ยมันผิดกฎหมายถูกไหมครับ
ใช่ฮะ
ใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับ
อย่างนั้นไหมฮะ
ถ้ามันผิดก็ไม่ต้องมีคำถามครับ
ผม
ของที่
ว่าอย่างที่ท่านรองได้แนะนำน่าจะลองนำเอารายละเอียดนะครับ ทางกรมแรงงานใช่ไหมครับท่านรอง
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับเรื่องของแรงงาน
นะครับคือเข้าใจว่าตอนนี้กังวลอยู่แหละ
ค่ะ
คุณ
คืออย่างนี้ฮะ
คุณพิทยา
สุว
ที่ทางเรื่องทั้งหมดเนี่ยแฟนผมทราบดีแต่ว่าเจ้าของเขาต้องการที่จะแอบเอาแรงงานต่างด้าว
ครับครับ เข้าใจฮะเข้าใจ
อืม ก็เลยเข้าใจว่าถ้าเกิดมีตำรวจ
ทำงานด้วย แต่เป็นกังวลอยู่ว่าแฟนจะมีความผิดด้วยไหม
ใช่ไหมคะมาตรวจแล้วก็เจอว่ามีการนำแรงงานต่างด้าวเนี่ยเข้ามาทำงาน
ใช่
ไม่ครับ
โดยที่ผิดกฎหมายเนี่ย
ตอนนี้ยัง แอบอยู่ครับ
โอ้ก็คือยังไม่เกิดอะไร
ค่ะ
แต่กลัวว่าเกรงว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเจ้าหน้าที่จับ
ขึ้นแหละ อ่า
อ่า
ได้แล้วเป็นของบริษัทนี้ใครเป็นคนนำเข้ามาคือแฟนผม
ครับ
อ่า
เป็นผู้จัดการใช่ไหมฮะเพราะงั้นก็กลัวที่จะมีความผิดไงครับ
ค่ะ โอ
อืมนะครับ
้
แต่ว่าตอนนี้เอาเข้ามาแล้วแล้วก็แอบทำอยู่แล้วไง
ครับ
แต่ว่าคือแฟนเป็น
เดี๋ยวให้ท่านรองได้สรุปนะครับท่านรองให้ได้สรุป
ผมขออนุญาตเสริมท่านอาจารย์เชิดชอนะครับ
เชิญครับท่านนายกครับ
ประเด็นที่อาจารย์กำลังเรียนไปเบื้องต้นเนี่ย มันเป็นประเด็นที่การกระทำที่ตัวการและผู้สนับสนุนมีส่วนร่วมกันนะครับถ้าร่วมกันพิสูจน์ได้ว่าร่วมกันมีความผิดแต่กรณีคุณวรวุฒิเนี่ยพอดีผมฟังแล้วเนี่ยสรุปอย่างนี้ครับ ทางคุณวรวุฒิทำงานอยู่บริษัทนี้ถูกไหมครับ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ฮะ
มีตำแหน่งเป็นผู้จัดการ
ครับ
นะครับมีตำแหน่งผู้จัดการกรณีเจ้าของบริษัทรู้อยู่แล้วว่าเอาต้องการแรงงานต่างด้าวมาซึ่งเจ้าของรู้อยู่แล้วผิดกฎหมายนะครับ
ฮะ
แต่กรณีเนี่ยแฟนคุณวรวุฒิเป็นแค่ผู้จัดการในการทำงานตามที่ เจ้าของบริษัทสั่งให้ในฐานะผู้จัดการเรื่องอย่างนี้นะครับบริษัทจำกัดหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับคนที่รับผิดชอบในเรื่องคดีอาญาในฐานะให้ที่พักพิงแรงงานต่างด้าวเนี่ยจะเป็นกรรมการผู้มีอำนาจ นะครับ
ครับ
กรรมการผู้มีอำนาจหมายถึงลงลายมือชื่อและประทับตราแทนบริษัท นั่นหมายถึงว่าการคุณวรวุฒิเป็นแค่ผู้จัดการธรรมดา
ฮะ ครับ
ไม่ได้มีอำนาจในบริษัทเลยถูกต้องไหมครับ
ครับ
ถูกไหมฮะฉะนั้นพวกนี้เนี่ย
แต่ไม่อย่างนี้ก็ไม่มีความผิดร่วมใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับถ้ามีความผิดอย่างไรเจ้าของใช้ภาษาชาวบ้านครับเจ้าของบริษัทจะต้องมีความผิดทางอาญาฐาน
อืม
ให้ที่พักพิงแรงงานต่างด้าว
น่า
ครับ
นะครับ
แต่ลูกจ้างคือผู้จัดการคือการวรวุฒิ ไม่ต้องรับผิด
ครับ
อ๋อครับอาจารย์
นะฮะไม่ต้องรับผิดแต่ที่อาจารย์เชิดชอพูดตั้งแต่แรกนี่หมายถึงว่าถ้ามีการดำเนินการร่วมกัน
ครับผม
ครับ
ครับ
เป็นคนพามาเป็นคนอะไรมาเนี่ยถ้าเขาชี้เนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยที่ต้องรับผิดชอบร่วมเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ครับใช่
ครับครับผมเนียนแต่ผมจะได้คุยเพราะว่าเขาก็เป็นกังวลเหมือนกันนะครับ
นะครับ เข้าใจว่ากังวล ใช่ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
นะครับสบายใจได้
ครับ ฮะ
สบายใจได้ครับถ้า
ครับ
นะครับ
ทำในฐานะลูกจ้างหรือผู้กระทำ
ครับครับผม
นายจ้างมอบหมายเราไม่ผิดครับผม
ได้ครับ
นะโอเคนะครับ
อืม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับแหมแฟนใครใครก็ห่วง
ค่ะ ใช
นะค่รับ อีกสักท่านหนึ่งนะคุณสุวรรณใช่ไหม
คุณสุวรรณใช่ค่ะเป็นท่านหนึ่งที่ถาม
ครับ
ฝากคำถามไว้
เรื่องเรือน้ำมันใช่ไหม
เรือน้ำมันที่บอกว่าจอดห่างจากฝั่ง40ไมล์
ยังสงสัยอยู่
ทีนี้อยากจะมีคำถามเพิ่มเติมด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณสุวรรณคะ
ครับผม
ครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับ
ครับได้ยินไหมครับ
เชิญเข้าเลยครับเชิญประเด็นเลยครับคุณสุวรรณครับ
โอเคครับผมเข้าประเด็นเลยนะครับเมื่อกี้ผมสอบถามมาเรื่องเป็นอย่างนี้นะครับคือผมทำงานเกี่ยวทางทะเลเนี่ยนะครับแล้วก็มีเพื่อนเป็นพวกชาวประมงเขามาเล่าให้ฟังว่าเขาก็ไปซื้อน้ำมันคือน้ำชาวประมงเขาใช้น้ำมันมากนะเขาก็จะไปซื้อน้ำมันกันกลางทะเลเขาบอกว่าเรือที่ขายน้ำมันให้เขาเนี่ยมันอยู่ห่างตั้ง40ไมล์ทะเลซึ่งน่าจะ
ครับ ครับผม อืม
เป็นถูกเรื่องถูกกฎหมายแล้วคือไม่ได้อยู่ใน12ไมล์ทะเลเขาบอกประมาณ40ไมล์ทะเล
ครับ
แล้วคราวนี้เขาบอกเรือที่เขาไปซื้อเนี่ยก็ถูกจับถูกสรรพ
ครับ ก็คือตามข้อมูลที่คุณให้มาเมื่อครู่ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ศุลกากรจับ ครับ
ทีนี้จะเพิ่มเติมอะไรกับท่านอาจารย์ฮะเชิญได้เลยครับ
เพิ่มเติมก็คืออาจารย์ไม่ได้ตอบข้อกฎหมายนะฮะว่าห่างไปตั้ง40ไมล์ทะเลแล้วทำไมถึงยังผิด กฎหมายอีก นะครับ
อืม
แล้วเขาบอกว่ารู้สึกจะศุลกากรไปจับเรื่องเกี่ยวกับภาษี แต่เท่าที่ผมคิดเนี่ยผมได้ยินมามันเกิน อำนาจหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ไปแล้วเลยสงสัยว่าเจ้าหน้าที่ทำเกินอำนาจตัวเองหรือเปล่า
โอ้ฮะ หรือเปล่า ครับเดี๋ยวฟัง
แล้วก็ยังมีข้อมูลเพิ่มใช้ผมพูดต่อไหม
ครับ โอเคครับเชิญครับ
ก็มีข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงว่า
ครับผม
บอกว่าบอกว่าไม่ได้ไม่น่าจะได้เขาบอกว่าเพิ่มเติมคือเจ้าหน้าที่เนี่ยให้เขาเซ็นว่าเรืออยู่ห่างฝั่งออกไป11ไมล์ทะเล
อืมครับ
ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ
ผมว่าเดี๋ยวนิดนึงนะครับรบกวนนิดผมว่ารายละเอียดเนี่ยอาจจะต้องมาศึกษาและดูเพิ่มเติมอยากจะรบกวนไปทางสมาคมทนายความดีกว่าไหมฮะท่านนายกท่านรองครับ
มัน ไงกันแน่
ครับเห็นด้วยครับ
อย่างนั้นดีกว่านะฮะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราหน้าไมค์เราอาจจะได้คร่าวๆไง
ไม่
นะครับคุณสุวรรณ
เอาแค่ง่ายๆว่า 40ไมล์ทะเลเนี่ยเขาผิดกฎหมายอะไรครับ
ครับ
คุณสุวรรณครับ
เดี๋ยวท่านรองสรุปให้ครับ
ครับผม
คุณสุวรรณนิดเดียวนะครับเพราะว่าเราจะใช้กฎหมายเพื่อให้เกิดประโยชน์กับระเบียบของสังคมนะครับ ถ้ามาพูดกันในลักษณะเช่นนี้เนี่ยคำถามมันจะมีกลับไปตลอดเวลาครับว่าทำไมต้องไปเติมน้ำมันกัน40ไมล์ทะเล
อ๋อผมไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
โอเคเดี๋ยวฟังทางวิทยุดีไหมครับเนาะคุณสุวรรณสัญญาณจะกวนกัน
ไม่เป็นไรงั้น เดี๋ยวผมไปเปิด
แป๊บหนึ่งครับผม
นะครับโอเคครับเดี๋ยวทีมงานครับเชิญท่านรองเลยครับ
ครับคือนิดเดียวครับผมคิดว่า
ครับ
เดี๋ยวเราคุยกันหลังไมค์ดีกว่านะครับแต่ว่าอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า
ครับ
ลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะฮะคำถามมันอยู่ตรงที่ว่า ถ้าเขาไม่ผิดเนี่ยนะผมเชื่อว่ามีการกลั่นแกล้ง
ครับ
ผมเชื่อว่าไม่มีการกลั่นแกล้งแน่นอน ใครจะเข้าไปล่วงละเมิดในน่านน้ำสากลครับ
ครับ
เราเองเนี่ยเจ้าหน้าที่เองเขาก็รักษาในเขต น้ำน่านน้ำเขาอยู่แล้วครับนะครับผมคิดว่าหารือกันหลังไมค์ครับ
นะฮะ ได้เลยเดี๋ยวให้ทีมงานฝากหมายเลขไว้ให้กับคุณสุวรรณดีกว่าอย่างนั้นน่าจะครบและสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ
ครับ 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 ครับผมครับ
แบบวันนี้เวลาน้อยด้วยครับท่านนายกท่านรองต้องขออภัยด้วยทั้งสองท่านมีอะไร
ครับ ยินดีครับ
ครับ
อยากจะฝากทิ้งท้ายวันนี้ครับ
ครับผมมีนิดนึงนะฮะพอดีวันนี้
ครับ
มีช่วงเช้ามีคุณครูพิมพ์วดีนะฮะ
ครับผม
พอดีท่านมีความอึดอัดโดนฟ้องหนี้เรื่องบัตรเครดิตมากนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ว่าการท่านป่วยแล้วทางธนาคารก็จะบีบให้ท่านต้องมารับผิดชอบซึ่งท่านเครียดมากท่านติดต่อ
โอ้ครับ
อืม
กับผมเรียบร้อยแล้วก็ฝากคุณครูพิมพ์วดีว่าหนังสือทวงถามของทนายความที่คุณครูพิมพ์วดีส่งมาให้
ครับ
ค่ะ
ผมได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วขอรบกวนให้คุณครูพิมพ์วดีพรุ่งนี้โทรหาผมในช่วงวันรุ่งขึ้นและกันผมจะมี
อืม
แนวทางที่จะช่วยคุณครูในเรื่องดังกล่าวได้นะครับคุณครูจะได้ไม่
อืม
ครับ
เครียดนะครับเพราะว่าคุณครูก็ค่อนข้างเครียดเนื่องจากสามีคุณครูก็ป่วยด้วยนะครับ
โอ้เหรอฮะ
อืมค่ะ
เรียนฝากผ่านวิทยาว่าถ้าคุณครูพิมพ์วดีได้ฟังแล้วเนี่ยพรุ่งนี้รบกวนโทรหาผมเลยนะครับ
ครับ นะครับ
ค่ะ
น่าจะสบายใจขึ้นนะครับคุณครูถ้าฟังอยู่นะครับ
ครับ อาจารย์ต่อเชิญครับอาจารย์
ก็วันนี้ไม่มีอะไรครับอยากจะเรียนสั้นๆครับว่าชีวิตคืองาน
ครับ
งานคือชีวิตครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นชีวิตที่มีความสุขคือชีวิตที่ได้ทำงานครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับทั้งสองท่านวันพรุ่งนี้เราพบกันนะครับ
อืม ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับครับ
ค่ะ
ครับ
ยินดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
91รู้ทันรู้ทางนะครับ
91 รู้ทัน รู้ทาง
อีก